สวัสดีครับ กุ้งบ้านสวนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตการเกิดของเห็ดตับเต่าจากไม้ยืนต้นนะครับ ซึ่งมีเห็ดเกิดนอกฤดูกาลนะครับ หลังจากที่ฝนตกเพียงสองวันนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้มีเห็ดเกิดจากต้นแคที่อยู่ข้างบ้าน แล้วก็ต้นเสียวที่อยู่ในสวนของผมเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูตรงต้นแคนี้ก่อนว่าปริมาณการเกิดของเห็ดนอกฤดูมันเยอะ ไหมเกิดมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นต้นแค <coughs> ที่ อ่าผมลงเชื้อแล้วก็มีเห็ดเกิด อ่าในปีนี้เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้ปล่อยให้เห็ดเกิดขึ้นเองโดยที่ไม่ได้รดน้ำนะครับ เพราะว่าใช้น้ำรดไม่ได้ มันเป็นน้ำประปานะครับ ใช้เห็ดมันจะฝ่อ อ่าเห็ดที่เกิดอยู่ตรงนี้นะครับ คือมีหลายคนที่พยายามปลูกแล้วก็ไม่ยังไม่เข้าใจลักษณะพื้นที่หรือสภาพแวดล้อมที่มันเหมาะต่อการเกิดของเห็ดว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ สังเกตไหมครับว่าดินนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับว่ามีคราบพวกตะไคร่น้ำอะไรต่างๆเกิดขึ้น แล้วก็ดินยังดูมีความชื้นอยู่ นั่นเป็นเพราะว่าดินตรงนี้นะครับหนึ่งมันไม่มีไส้เดือนสองมันมีการอุ้มน้ำได้ดีก็คือเป็นการอุ้มน้ำของระบบรากของต้นไม้ นะครับ ฝนตกผ่านมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ดินยังไม่แห้งครับเห็นไหม ดินยังมีความชื้นอยู่เลย นะครับลักษณะดินแบบนี้มันจะเป็นดินที่เกิดเห็ดตับเต่าได้ง่าย นะครับ เห็ดที่เกิดนะครับคือมันเกิดมากขึ้นนะครับแต่ก่อนนี้เกิดสามดอกสี่ดอกแต่ตอนนี้คือมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย มีทั้งกลุ่มดอกเล็กๆที่มันไม่โตก็มีนะครับ อยู่ตามรอยดินแตกพวกนี้ยังไม่โต ไม่รู้ว่าจะฝ่อไปหรือเปล่า เอาน้องเหมียว นี่ครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับ อินทรีย์วัตถุ ที่เกิดขึ้นจะมีเพียงกิ่งก้านของต้นแค นะครับ แล้วก็พวกดอกพวกใบของต้นแคที่มันเน่าเปื่อยย่อยสลาย ผมจึงแนะนำให้ใครหลายๆคนนะครับที่ ปลูกคือดูแลพื้นที่อย่าให้เกิดหญ้า แล้วก็หาฟางเข้ามาคลุมให้มันเกิดการย่อยสลาย เพราะว่าการย่อยสลายของพวกเศษหญ้าฟางอะไรต่างๆ <coughs> ที่ผิวดินนะครับ มันจะช่วยให้การเกิดของเห็ดตับเต่ามันดีขึ้น นะครับดู มันมีดอกที่ยังไม่โตอีก ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ อาหารน่าจะไม่พอความชื้นน่าจะไม่พอนะครับ เพราะว่าดินมันกำลังจะแห้ง นะครับ แค่นี้เราก็มี เห็ดที่จะเก็บกินเก็บขายได้เลยถ้ามีเยอะนะครับ อันนี้ต้นแคแค่ต้นเดียว ปริมาณการเกิดก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามการกระจายของเชื้อ ไปตามระบบรากเห็นไหมครับนู่นครับเชื้อมันเริ่มกระจายไปตาม ระบบราก ของไม้ปลูก การเกิดของเห็ดก็จะมากขึ้นตามมาด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเห็ดตับเต่าอีกที่หนึ่งนะครับอยู่ในสวนเกิดจากต้นเสียวนะครับจากไม้ยืนต้นแล้วก็ปริมาณการเกิดก็เพิ่มมากขึ้นด้วย นะครับ โอเคครับตรงนี้นะครับ ต้นเสียวนะครับเป็นไม้ป่าอย่างหนึ่งที่มีการเกิดของเห็ด ได้ค่อนข้างดีมากๆ อตอนช่วงแรกๆนะครับมันเกิดไม่เยอะนะครับเกิดสองดอกบ้างดอกเดียวบ้างอย่างเงี้ยครับ แต่หลังจากที่เชื้อมันเริ่มกระจายตัวดีขึ้น มีการสะสมอาหารมากขึ้น ปริมาณของเห็ดมันก็จะเพิ่มมากขึ้นอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้เป็นเห็ดนอกฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ ก็จะรอดูอีกครั้งหนึ่ง ว่ามันจะเกิดมากขึ้นกว่านี้อีกหรือเปล่า หลังจากที่ เราทำให้ดินมันมีอินทรีย์วัตถุมากขึ้น ดูนะครับว่าผมจะนำฟางเข้ามาคลุมไว้ ซึ่งจะไม่ได้คลุมหนาอะไร เพื่ออะไร เพื่อว่าให้มันเกิดการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุ ที่ผิวดิน นะครับ พอมันเริ่มย่อยสลายเราก็นำฟางแบบนี้นะครับ เข้ามาคลุมเข้าไปอีกครับทำเรื่อยๆจนกว่ามันจะเกิดเป็นชั้นของอินทรีย์วัตถุที่ผิวดินนะครับ มันมีส่วนช่วยให้การเกิดของเห็ดนั้นดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญ อย่าให้หญ้ารกนะครับ ถอนหญ้าออกให้หมดเลย ไม่ต้องให้มีสักต้นก็ได้ เดี๋ยวลองเก็บ ดูสักหน่อยนะเพราะว่า มันเริ่มจะบานแล้ว ลักษณะดอกก็ อาจจะไม่สมบูรณ์เท่ากับเห็ดในฤดูกาลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอุณหภูมิมันเริ่ม ที่จะเย็นลง นะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวมาดูดอกนี้กันสักหน่อยนะครับ อันนี้มัน จะบานแล้วนะครับ ดอกนี้เป็นยังไง ลักษณะดอก โอ้ขาใหญ่ใช้ได้เลยครับ ดอกยัง ยังแน่นยังแข็งอยู่ครับ กำลังกรุบๆครับรุ่นนี้ อันนี้ดอกเล็กสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวดู ตรงนี้กันหน่อยครับว่าเป็นยังไง แต่รุ่นโคนขาใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ ดอกก็ยังดู แน่นดูแข็ง เชื้อเห็ดนะครับ อันนี้ดอกเล็ก โอเค อืมนี่นะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมจะอัปเดตแปลงปลูกที่ใช้ไม้ยืนต้นแล้วก็สโหนสลับกันไปด้านล่างนะครับ แต่ว่าผมจะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับแปลงไม้ยืนต้นซะก่อน แล้วจะลงใช้เห็ดกับต้นแคซะก่อนที่อยู่ด้านล่างนะครับ หลังจากที่ได้ทำความสะอาดเสร็จ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ